สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ ช่องทางนะครับ YouTube นะครับหลายๆท่านนะครับ วันนี้มาพบกับร้านนรัญศักดิ์นะครับ ก็พามาชมนะครับ อ่า power นะครับ power นะครับ วันนี้ก็จะเป็นของ power ของ Wartech นะครับ ห้าพัน อาร์ เอ็ม เอส นะครับ สองฟิวนะครับ เข้ามาหนึ่งตัวนะครับ สภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนะครับ นะครับเดี๋ยวฝาหลังนะครับ ฝาหลังนะ เครื่องก็ใช้งานปกตินะครับ ซื้อมากับลูกค้ามาวันนี้นะครับ สดๆร้อนๆเลยนะครับ ไฟสีฟ้าก็ยังติดนะครับ ไฟสีฟ้ายังติดนะ ครับ โดยรวมนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ฝาหลังนะครับยังสวยอยู่นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีสองฟิวนะครับปลั๊กไฟเดิมนะครับของ Wartech เลยนะครับ สัญญาณเข้าก็จะเป็น jack phone ก็ได้หรือจะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ สัญญาณออกก็ฝั่งละสองรูเหมือนกันกับรุ่น อาร์ เอส ทั่วไปเลยนะครับ ว่าจะเป็น อาร์ เอส ของ หนึ่งพันสองร้อย สองพันสี่ร้อย สามพันหกร้อย ก็เหมือนกันนะครับ ห้าพัน ก็จะเป็นตัว ท็อป นะครับ ห้าพัน ก็ตัวนี้ใครที่กำลังมองหาก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ตัวนี้ สิบแปด สิบแปด นิ้วได้นะครับ อ่า สิบแปด นิ้วได้ ยี่สิบเอ็ด นิ้วได้นะครับ สิบแปด นิ้วได้ ยี่สิบเอ็ด นิ้วได้ แล้วก็ ยี่สิบสี่ นะครับเนี่ยพอ on ขึ้นปุ๊บนะครับ ไฟก็จะเป็น อ่า สีส้มนะครับ แต่ถ้าลูกค้าดูอย่างนี้นะครับ อ่า แต่ถ้าลูกค้าดูอย่างนี้มันจะเหมือนไฟกระพริบนะครับ แต่มันไม่กระพริบนะครับ ตัวนี้ข้างหน้าจะเป็นปุ่ม mute นะครับ นี่ครับ นะครับ สิบแปด ข้างละสามนะครับ สิบแปด ข้างละสามนะครับ บางท่านก็ไปขับข้างละสี่นะครับ อ่า ถ้าหัวใหญ่ก็แนะนำประมาณสักข้างละสามนะครับ สิบแปด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ยี่สิบสี่ นิ้วมานะครับ บาง บางวงนะครับ เครื่องไฟก็จะเอาไปขับ สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ข้างละสองนะครับ สบาย นะครับ ใครที่ อ่ากำลังมองหาก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ ตัวนี้ก็เครื่องก็ใช้งานปกตินะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ขายในราคาอยู่ที่นะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ Vortex อาร์ พัน อาร์ เอ็ม เอส นะครับ อาร์ เอส นะครับ สองหม้อแปลงนะครับ วันบิตนะครับ วันบิตนะครับ บัตร อาร์ เอส เลยนะครับ สบายสบายกำลังเหลือๆนะครับ ไฟถึงนะครับ มาแน่นอนนะครับ ใครที่กำลังมองหาก็ สามารถเข้ามาชมได้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ คลองสามคลองหลวงปทุมธานีตีเทิร์นได้เหมือนเดิมอ่า มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานก็อ่า เอาเข้ามาตีเทิร์นได้นะครับอยากเรียกเปลี่ยนตีเทิร์นก็เบอร์โทรผมก็เบอร์นี้เลยนะครับโทรเข้ามาเบอร์นี้ไม่ต้องกลัวโกงแน่นอนนะครับมีตัวตนนะครับใครที่กำลังมองหาก็สามารถเข้ามาชมได้ที่ ร้านนรัญศักดิ์นะครับเครื่องก็เดิมๆนะครับเครื่องใช้งานปกตินะครับ นะครับโทรเข้ามาสอบถามได้มาจากลูกค้าสดๆร้อนๆนะครับมือดำนิดนึงนะครับ ขออภัยนะครับทาสีร้านนะครับ ใครที่กำลังมองหาก็โทรเข้ามาสอบถามได้ที่ร้านนะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมลองขับนะครับบางท่าน อ่าเดี๋ยวผมจะลองขับเบสข้างนึงแล้วก็กลางข้างนึงนะครับคร่าวๆน้ำเสียงกันดูนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทสินค้าอยู่จังหวัดปทุมธานีนะครับคลองสามคลองหลวงนะครับตีเทิร์นได้นะครับลูกค้ามีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานก็ สามารถเอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ อ่ะตีเทิร์นได้อยู่ปทุมธานีนะครับส่งให้ได้ทั่วไทยทั้งอ่าเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับเหนือใต้ออกตกนะครับได้หมดเลย นะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวมาลองอ่าแนวเสียงกันดูนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ นะครับอันนี้กลางนะครับอันนี้โลนะครับผม นะครับ ไฟแทบไม่ขึ้นนะครับ ไฟแทบไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ปุ่มมิวนะครับ นะครับถ้ามิวจะไม่ดังนะครับปล่อยนะครับ สองหมื่นห้าพันบาทนะครับผม อันนี้กลางแหลมนะครับอันนี้โลนะครับเนี่ยครับ เม็ดเดียวนะครับรู้เรื่องเลยนะครับแรงมาก แรงนะครับ นะครับสบายสบายนะครับนี่ครับ นี่ครับ ใช้งานปกตินะครับนี่ครับ นะครับ ใช้งานปกติเลยนะครับนะครับ นะครับสบายสบายนะครับเหลือๆนะครับกำลังนะครับใครที่กำลังมองหาก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับจะเป็นแบบสัมผัสนะครับไม่ใช่กดนะ ครับไม่ใช่กดอย่างนี้นะครับสัมผัสเบาๆนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับที่ท่านไหนสนใจก็ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทเอาไปเลยนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับลูกค้าสวัสดีครับ